ความเดิมตอนที่แล้วใน Resident Evil Revelation
Looks like somebody's
เหมือนบางคนกำลังจะหาควีนซโนเบียอยู่เหมือนกันนะ
You haven't changed a bit.
นายไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิด
The time has
เวลานี้มาถึงแล้ว โอไบรอัน
Abandon
จงละทิ้งความหวังซะเถอะผู้ที่เข้ามาเอ๋ย
It's like all my worst enemies come back to
ดูเหมือนศัตรูที่แย่ที่สุดกำลังจะมาล่าตามล่าฉันเลยนะ
Scorch the earth with justice.
ให้สวรรค์พิพากษาโลกมนุษย์นี่เถอะ
Of yours will only create
นายก็แค่ทำได้แค่สร้างเวลโทขึ้นมาใหม่อีกครั้งเท่านั้นเองล่ะ ใช่ นั่นแหละที่เราต้องการ
Us can exist
คนอย่างพวกเราน่ะ
groups like
จะต้องขอบคุณกลุ่มพวกนี้ซะด้วยซ้ำนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผม Bitonger อีกแล้วนะครับใน Resident Evil Revelation นะครับ พาร์ทนี้ก็เป็นพาร์ทที่ สิบหก แล้วนะครับ โอ้โห รู้สึกว่า <laughs> คราวที่แล้วตอนมันจะสั้นๆไปหน่อยนะ ผมว่าตอนนี้แม่งต้องยาวแน่ๆเลย อ่ะ เรามาดูกันครับ เป็น episode ที่ แปด อยู่เหมือนเดิมนะฮะ All on the line นะครับ อ่ะ ไปชมกันพร้อมกันเลย อ่ะ ทำอะไร ตึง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  อ้าว ตีสองสิบสี่ที่คาสิโน
What a terrible loss.
เฮ้ยนี่มันเป็นการสูญเสียที่แย่มากเลยนะ อ้าว อ้าว เอาไอ้ซบไปคิดอย่างนั้นได้ยังไง ไม่เอาหน้า
The ship doesn't have much longer. We
เรือนี้น่าจะอยู่ได้ไม่นานแล้ว
the sea.
เราต้องออกไปที่เรือ ออกไป ออกไป
So I think I know where this ship's lab is.
เรารู้ว่า
There now.
แลบของเรือมีที่ไหน เพราะตรวจสอบควีน เมลมิดมาแล้ว
I'll try to find a way to delay the sinking.
โอเค เราจะหาทางออกไป เจสสิก้าไปกับฉัน
Yeah.
แหม ไปเถอะปาร์เกอร์พามันไปไอ้เป็นก้างขวางคอ
Partner swapping should keep us on our toes.
โอเค มาสลับคู่กันเถอะ
Roger that. We'll take care of the virus.
ตามนั้น เราจะ
Buy us some
ไปหาไวรัสเอง
Got it.
นายสองคนไปยื้อเวลาให้หน่อย
Jill, this works anywhere, even underwater.
Jill. นี่อาจจะใช้ได้อยู่ใต้น้ำนะนะ
Thanks, Chris.
ขอบใจมากคริส
Also, I've marked off all the possible locations for the lab.
แน่นอน เราจะไปที่แลบกัน เออ ไปแลบแลบแลบ
He never got the hint. What a drag.
Maybe he's already taken, Jessica.
แปลว่าอะไรวะ อืม ไปกันเถอะ เจสสิก้า ยิ้มยิ้มยิ้มบักเกอร์ยิ้ม แหมอวยคู่นี้เหมือนกันละซี่บักเกอร์โถ โอเค ต้องลงไปอีกเหรอ
So this was all Raymond's doing?
นี่คือสิ่งที่เรมอนกำลังทำอยู่นั่นเหรอ
The story.
เรารู้เรื่องแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น
About this mission that doesn't make sense yet.
มันมีรายละเอียดมากมายกับ mission นี้ที่เรายังไม่รู้ ไปที่แลบกัน น่าจะมีอะไรรอเราอยู่แน่ๆเลยว่ะ อ่ะอ่ะตรงๆ ไอตัวที่เกาะที่ผนัง part ที่แล้วแล้วก็ยังไม่โผล่ออกมาเลยนะ แต่ว่ามันต้องมีแน่เอาระเบิดระเบิดน้ำมาเตรียมระเบิดใช้ในน้ำ แต่ว่าเราต้องใช้แน่นอน ไป part นี้น่าจะยาวเลยนะเนี่ย โอ้โห ตัวเฮียอีกแล้ว ไม่เอาไม่ใช้เปลือง โอ้อย่ามาเกาะขา ไปขึ้นไปก่อนที่มันจับขา ต้องมีอะไรมาต้อนรับแน่ๆ ไหน เฮ้ยไม่มีแฮะ
Hurry! We can cut through the bilge to get to the lab.
เดี๋ยวเราต้องผ่านบลิ้วไปที่แลบ
Careful. The water is infested with infected.
ไอ้พวกในน้ำเนี่ยมันติดเชื้อหมดแล้วระวังด้วย รับทราบ รับแซ่บโอ้โหเซวิ่งแล้ว อ่ะไป นั่นไง พามากันใหญ่เลยเพื่อน ทางนี้ชัวร์ๆโอ้โห ไม่ใช่ทางนู้น อะไรเนี่ย โอ้เย่ไม่เอานะ ไม่นะ ไม่ตลกนะ ไม่ตลก กินนี่ไล่มาเลย กินปากไม่ใช่เรื่องตลก กินปากไม่ใช่ตลก โอเค โอ้ยเกือบไป เออโอ้โหกลิ่นนี้ไล่ตูดมาเลย ไป ไป อืมเก็บอุ้ยแมกนัมแต่ยังไม่มีปืนแมกนัมเลยนี่นะ นี่กระสุนแมกนัมมาซะแล้ว โอ้โหกลิ่นกลิ่นนี้ ไล่มาอีกแล้ว ไล่มาอีกแล้ว แล้วก็ลง หายใจ หายใจ หายใจหน่อย หายใจหน่อย เออ ไป รู้สึกว่าคริสจะมี Trident Key นะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช้ได้ ไม่เอาอันนี้หลบแบบเท่ๆ เอาล่ะ กลับมาที่นี่อีกแล้ว ต้องไปทางไหนแล้วเนี่ย เออ เออ หมุนหมุน เอ้า ทำไมทิ้งกูไปแล้วเนี่ย ไม่ไปเร็วจัง คริส ทิ้งจิวได้ไงเนี่ย โอ้โห แมนมาก พ่อหมาจำเริญ
Lab's just up ahead.
แลบอยู่ด้านหน้านี่ โอ้โห นำไปอย่างเร็ว โอ้โห นักว่ายน้ำทีมชาติปะเนี่ย ไหนวะ อ้าว ทิ้ง ทิ้ง ทิ้งจิวอีกแล้ว จ้าเลย ไป อ๋อ อยู่ที่เราขึ้นไปเมื่อกี้แน่ๆเลยที่ต้องใช้ Trident Key ชัวร์ชัวร์เพราะเรากลับมาทางนี้อีกแล้ว อ่า โอเค ไป อ้าว โอ้คลิปคลิปปีนอยู่เราปีนไม่ได้เนี่ย อ่ะ โอเค ไป ไป
Jill, try using this.
จิว ใช้นี่สิ นี่ไงให้มาแล้ว กุญแจตรีศูนย์นะ Trident Key part ที่แล้วแล้วแปล เป็นสามง่ามเฉย
Found that key on the Semiramis.
เจอ กุญแจนี้ที่ควีนส
The ships are exactly the same, and the lab should be this way.
เมมิด เรือสองลำนี่เหมือนกันเลยแลบน่าจะทางนี้แหละ ก็ part ที่แล้วก็แปลแปลบ้านนอกไปนิดนึงนะ Trident Key แปลว่ากุญแจสามง่ามเฉยเลย มันน่าจะแปลว่ากุญแจตรีศูนย์มากกว่านะ เท่กว่าเยอะ อืม แก้ไขเลยแล้วกัน อืม โอ้เกลียดความเงียบงัน อืมเงียบอีกแล้วกูเกลียดความเงียบงัน Security Lock ดูเหมือนต้องใช้ลายนิ้วมือ ลายนิ้วมือเหรอ ไปเพื่อน อ้าวเปิดไม่ได้ อ่ะอ่ามีทางให้เข้า กูชักกลัวกลัวซะแล้วสิ ชักกลัวกลัวซะแล้วสิ อ่ะนั่นไงมีของอยู่ตรงนั้นอันนึง เงียบๆแบบนี้กลัวนะเว้ย ระเบิดแรงดันน้ำ ระเบิดแอมโม่ นี่เปลี่ยนได้อันนี้ก่อนแล้วกัน
Registering fingerprint.
ลงทะเบียนลายนิ้วมือ มือสั่นมือสั่นโอเค
Fingerprint registration complete.
ลายนิ้วมือ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วโอเคมี part ไหลเพิ่มมามั่งมาดูสิ fire rate ยิงเร็วสาม fire rate ลูกซองดีกว่าวะ อ้าวใส่ไม่ได้เฉย ใช้ได้แค่ปืนพกกับไรเฟิลงั้นก็เอาไปใส่ปืนพกแล้วกัน fire rate อ้าวหกสิบเปอร์เซ็นต์นี่ ยิงเร็วขี้แตก โอเคต่อไป Clip capacity แล้วได้แล้ว โอ้โหคราวนี้ปืนเราจะยิงได้ เร็วอย่างใจหวังมีอะไรอีกไหม ถ้ากลัวกลัวซะแล้วสิไม่มีอะไรเนี่ยแม่งน่ากลัวนะเว้ย โอ้โหมาแบบแฮ่ สะดุ้งโหยงเลยทีเดียวแบบนั้นอ่ะ มันต้องมีอะไรสิวะ แปลกๆแล้ว มีอะไรด้านในด้วย โอเค ไม่รู้แหละอะไรก็ไม่รู้อะลูกซองก่อนละ อย่านิ่งไปดิ เออเปิดแล้ว โอ้โหขั้นตอน part ที่สอง save แล้วต้องมีความจังไรเกิดขึ้น กับกู
Please enter the sterilization room one at a time.
ไปห้องรักษาความสะอาดอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาอ่านแป๊บนึง เก็บของให้ครบก่อนได้ไหม โอเคโอ้ ตัวล่อ อะไรเนี่ย อะไรวะ สกาเมอร์ สกามิเลียน development document คือที่อะไรไม่รู้ ไอ้สกาเมเลียนเนี่ย อ๋อ สกาเมเลียน เป็น bioterrorist weapon โอ้โห ที่ใส่ ดี เอ็น เอ ของฉลาม ตกแต่ง ดี เอ็น เอ ของฉลามนะ อืม เป็นที่เป็นผู้ล่ามาแล้วหลายปีอะไรประมาณนี้ ไอ ไอ แกเมลิออนเนี่ย มันจะเปลี่ยนสี คงจะเหมือนกับพวก เอ่อ กิ้งก่า อืมโห มีกล้ามเนื้อเป็นมัดๆ อะไรแบบนี้ มันเป็นผู้ล่าที่ดีมากเลย เกียวอาซอง โอ้โห มีเกือกแข็งด้วย เหมือนกับฉลาม แปลว่าจะต้องบวกกับมันใช่ไหม ตอบ ไปทางนี้ได้ไหม ต้องบวกชัวร์ๆอ่ะ เข้าไปแล้ว โอ้เย่ อ้าว อ้าว อ้าว
Now sterilizing. Please wait.
อยากจะทำการฆ่าเชื้อ รอแป๊บ โอ้บอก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 
What the?
วัดเดอะวัดเดอะมันต้องมาทางตู่แน่ๆไหนวะ โอ้เย่ด้านหลังเลยเพื่อน เฮ้ย อย่าเคาะ โอ้ โอ้เย่โอ้โห ตัวนี้ใช่ไหม มันแกเมลิออนมึงเนี่ย โอ้โห มีเกราะด้วย
Chill! Chill!
เจลเจล
Emergency.
ฉุกเฉินฉุกเฉินขอฉุกเฉินปุ้ม
Emergency.
โอ้ย มีเกราะ มีเกราะเหรอกำลังจะไปช่วยจิว
Disposal
อืม อุ้ย มัน ขัดขายด้วย
Please wait.
อืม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 โอ้ย หลบได้ นี่ โอ้ย แล้วใช้ยาทำไม อืม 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 หลบก่อน โอ้ยโหหลบยากแท้ ดีที่มี ผมมียาเยอะ โอ้โห ออกก่อนแล้ว โอ้โห ต้องหาปืนยิงเร็วๆยิงมาแล้ว ปืนพกนั่นแหละ ไฟเลสโอ้โหยิงเร็วขึ้นเยอะเลย เรียบร้อย มา เอาเหรอ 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 โอ้ยเอาเว้ย มันเอาเว้ยเฮ้ย มันเอาเว้ยเฮ้ย ระเบิดอะไรดี ระเบิดนี้มีเยอะ เอาไปกิน อืม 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 เข้าไปอัดมันแบบนี้ แล้วก็หนี หนี หนี โชคดีนะเนี่ยที่มันเดินช้า ไม่งั้นก็แย่เหมือนกัน มีแมกนัมว่ะ ไม่ใช้ว่ะ น่าจะเป็นแมกนัมนะ อืม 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 ยิงขาก็ได้ โอ้ยกระสุนแปดสิบนัด สบายสบายปืนพกนี่แหละ อืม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 โอ้โหอย่าอย่าเข้ามาชาร์จก็พอ จบหมดละ โอ้ไอปลา ปลาคงไม่ โอ้โหยิงไม่โดน อืม โอ้ว่าแต่มัน สู้ไปก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะ โอ้โหมีโล่มีโล่